การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนอยากไปซื้อรถไฟฟ้า ตอนนี้ใครๆเขาก็ขับรถไฟฟ้ากันนะครับน้องๆ วันนี้พี่เลยอยากเปลี่ยนไปขับรถไฟฟ้าบ้าง เดี๋ยวต้องไปดูที่โชว์รูมหน่อยแล้วว่ามีรถไฟฟ้าหรือเปล่า เวลาขับรถน้ำมันมันขับยากแบบนี้แหละ ควบคุมรถก็ยากแต่ดีนะพี่ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เรื่องชนเนี่ยพี่ไม่เคยเลยล่ะมาถึงสักทีโชว์รูมตรงเนี้ย จอดตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ แล้วก็เดินไปดูเลย วันนี้เอาตังค์มาด้วย เดี๋ยวจะไปซื้อรถไฟฟ้ากันดีกว่า สวัสดีครับ มีรถไฟฟ้าหรือเปล่าครับ มีสิครับ เป็นรถเต่าอยู่ฝั่งนู้นไง ว้าว มีก็เอาคันนี้แหละครับ ถึงแม้ว่ามันจะดีไซน์เหมาะกับผู้หญิงไปหน่อย แต่ผมว่าผมก็ขับได้นะไอ้เจ้ารถไฟฟ้าคันนี้อุ้ย เปิดหลังคาก็ได้ ดึงกระจกลงก็ได้ นี่มันเปิดประทุนได้เลยนะเนี่ย ไปลองขับเล่นที่ในเมืองหน่อยดีกว่า อุ้ย ขับไปก็ขาติดไป รถมันแคบ